ถ้าใครติดตามผมมาตั้งแต่เปิดช่องใหม่ๆ ผมเนี่ยจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยบ่นนักเตะ ไม่ค่อยได้บ่นนักเตะ คนที่ผมบ่นบ่อยๆเลยเนี่ยก็คือโอริกี้ โอริกี้ โจโกเมสเนี่ย ในวันที่ฟอร์มไม่ค่อยดีเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยบ่นนะ เทรนต์อาร์โนในวันที่โดนเจาะเยอะๆ เพราะว่าต้องเล่นเกมรุก มากกว่าเล่นเกมรับ ผมก็ไม่เคยบ่นนะ ผมบ่นอาร์โนน้อยมากนะครับ แต่คนที่ผมบ่นเยอะๆหลักๆเนี่ย มีโอริกี้กับอาเดียน แต่ว่าโอริกี้เนี่ยจะมาหนึ่งๆเลย แต่วันนี้โจโกเมสครับ ผมบอกตรงๆว่า ผมเนี่ยเริ่มจะหมดความอดทนกับโจโกเมสแล้ว ผมเริ่มจะหมดความอดทนกับโจโกเมสอีกคนหนึ่งแล้วนะครับ อีกคนหนึ่งแล้ว เพราะว่า มันมันเป็นจังหวะที่มันไม่ควรจะเสียเลยนะครับ คือเขาจะ เตะทิ้งสกัดทิ้งโขกออกหลัง หรือจะโขกไปไหนก็ได้ไกลๆ แต่ว่าโขกไป หน้ากรอบเขตโทษ ให้กองหน้าฝั่งตรงข้ามยิงประตูตั้งแต่นาทีที่สิบ ทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่าเวสต์แฮมมันเป็นทีมที่ เกมรุกมันเอ้ยเกมรับมันแบบ เจาะยากมาก มันเจาะยากมาก ก่อนเกมเนี่ยยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าจะเจาะเวสต์แฮมยังไง ขนาดแมนซิตี้ยังทำได้แค่เสมอเมื่อนัดที่แล้วอ่ะ มันเจาะยากมาก แต่นาทีที่สิบ คุณโขก ไปตั้งให้กับกองหน้าเวสต์แฮมนี่ คือแบบ แล้วมันไม่ใช่ว่าเพิ่งจะเสียนัดนี้นัดแรกนะครับ มันเป็นอย่างเงี้ยบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆ เดี๋ยวมันก็เล่นดี เดี๋ยวมันก็เสียแล้ว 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 ผมเนี่ย เริ่มจะหมดความอดทนกับโจโกเมสแล้วนะครับ ผมบอกตรงๆว่า ณ ตอนนี้เนี่ย คนที่ผมหมดความอดทนไปแล้วนะครับ เบอร์หนึ่งเลยก็คือโอริกี้นะครับ เหตุผลเนี่ย เคยเล่าไปแล้ว แต่ว่าคนที่จะเริ่มความอดทน ตามมาเนี่ย มีรายชื่ออยู่หลายรายชื่อนะครับ คนหนึ่งเลยก็คืออเล็ก ออกเลด เชมเบอร์เลนครับ ก่อนที่เขาจะเจ็บ เขาเล่นดีจริงๆ เขาเล่นดีจริงๆ แต่หลังจากที่เจ็บแล้วเจ็บอีก เจ็บแล้วเจ็บเล่าจนก่อนมาเจ็บในครั้งล่าสุดเนี่ยนะครับ ฟอร์มเขาหายไปเลย ในฤดูกาลที่เราเป็นแชมป์เนี่ย ฟอร์มเขาหายไปเลย เพิ่งจะกลับมาเล่นดี ผมว่าออกเลด แชมเบอร์เลนเนี่ย ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเล่นดีแค่สองนัดอะ เล่นดีแบบมากๆเลยแค่สองนัด ที่เหลือก็เล่นไปแบบงั้นๆเนี่ย เล่นไม่ได้ต่างกับเคอร์ติสโจนวันนี้เท่าไหร่เลยนะครับ แล้วก็มาเจ็บอีก นี่คือคนหนึ่งที่ผมเนี่ยเริ่มหมดความอดทนแล้วนะครับ ก็คือออกเลด แชมเบอร์เลนนะครับ คนที่สองก็คือนาบี้เกต้านะครับ นาบี้เกต้าเนี่ย สามปีแล้ว สามปีแล้วนะครับ จากความคาดหวังของเราที่เขาจะมาเป็นตัวรุกในแดนกลาง โดยฟอร์มอันสุดยอดมากๆในบุนเดสลีกา แต่สามปีแล้วยังเจ็บแล้วเจ็บเล่าเจ็บแล้วเจ็บเล่าออดออดแอดแอดกำลังจะดีจะดีเจ็บอีกแล้วจะดีจะดีเจ็บอีกแล้วนะครับนี่คือเบอร์สองครับที่ผมเริ่มจะหมดความอดทนแล้วก็คือ นาบี้เกต้านะครับคนที่สาม ก็คือเนี่ยแหละครับ โจโกเมสนะครับผมมองว่า ซัมเมอร์ นะครับซัมเมอร์ ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเพราะว่าณตอนนี้ผมรู้สึกว่ากองหลังที่เราไว้ใจได้คนเดียว ก็คือ เฟอร์จิล ฟานไดเบอร์หนึ่งในใจของผมคือเฟอร์จิล ฟานไดเบอร์สองก็คือโจเอล มาติสแต่มาติสเนี่ยอายุสามสิบนิดๆแล้วเนี่ยสามสิบเอ็ดน่าจะสามสิบสองแล้ว แล้วก็มาเจ็บออดๆแอดๆซึ่งมันไม่ตอบโจทย์แล้วมันไม่ตอบโจทย์แล้วนะครับ โจโกเมส ก็ไม่ได้แสดงให้เห็นเลยว่า ประสบการณ์ สองสาม ปีที่ผ่านมามันจะทำให้เขาโตขึ้น และนี่ก็อายุยี่สิบสามแล้วนะครับมันควรจะ ดีกว่านี้ได้แล้ว ควรจะเป็นพี่ใหญ่ในแดนหลัง ควรจะเป็นคนที่ไว้ใจได้ ควรจะเป็นคนที่โตกว่าอายุด้วยซ้ำจากเกมที่เขาได้เล่นเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แต่ก็ยังมงให้กองหน้า ฝั่งตรงข้ามยิงนะครับ ลิเวอร์พูลควรจะสังคายนานะครับสังคายนานะครับ กองหลังอย่าง เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยคนคนนั้นนะครับจำต้องไม่ใช่คนที่มาแล้วขัดตาทัพ จะต้องไม่ใช่แบบสตีเฟนโคเกอร์โซริออสคีเกกอสหรือว่า นู่นสมัยแบบ มาริซิโออะไรอะไรเปเยกินี่อะไรสมัยนู้นคือต้องไม่ใช่แบบนั้นแล้วนะครับต้องเป็นคนที่ซื้อมาแล้วเพื่อที่จะมายืนคู่กับฟานไดยาวๆ เพราะโจโกเมสเนี่ย ควรจะเป็นเบอร์สาม ครับใน ถ้ายังอยู่กับทีมนะผมว่าเป็นสำรองอ่ะนะครับควรจะเป็นสำรอง ถัดจาก ใครสักคนที่จะมายืนคู่ กับฟานไดนะครับต้องแก้จุดนี้แล้วอย่างที่บอกว่า ไม่ควรจะเอามาขัดตาทัพนะครับต้องมองไปถึง ยาวๆในฤดูกาลหน้าด้วยซ้ำไปนะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะควักกระเป๋า ซื้อในเดือนมกรานี้เลยหรือเปล่านะครับ หรือจะไปซื้ออีกทีซัมเมอร์แต่ มันต้องเป็นเบอร์ใหญ่เลยครับต้องเป็นเบอร์ที่มีประสบการณ์ เบอร์ที่ไว้ใจได้มากกว่าโจโกเมสนะครับ ส่วนอีกคนนึงที่ผมก็เริ่มจะหมดความอดทนแล้วก็คืออาเดียนนะครับซึ่ง ถามว่าอาเดียนเนี่ยอยู่กับทีมเนี่ยโอเคไหมก็ก็อยู่ได้แต่ส่วนตัวผมมองว่า เขาควรจะเป็นมือสามหรือย้ายออกไปมากกว่านะครับเพราะว่ามันผิดพลาดแล้วผิดพลาดอีกจนจนเรา เราเราคาดการณ์ได้ว่าเดี๋ยวมันก็ต้องมีอีกอะ ถ้าเรารู้สึกว่า เดี๋ยวมันต้องพลาดอีก เดี๋ยวมันต้องพลาดอีก แล้วเรา แล้วเราจะเก็บเขาไว้ทำไมวะ ใช่ไหม ให้มันพลาดอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่าอ่ะ คือมันก็ มันก็ไม่ใช่อ่ะ ใช่ไหมครับ ผมมองว่าเนี่ยรายชื่อที่ ที่ผมมองว่าควรจะย้ายออกแล้วก็ปรับเปลี่ยนนะครับ โอริกี้นะ กีต้า ออกเลด กองหลังสักคนที่จะมายืนคู่ฟานไดค์แทนโจโกเมส แล้วก็ผู้รักษาประตูที่จะขึ้นมาแทนอาเดียนนะครับ จะซื้อเข้ามาหรือว่าจะดันคีเลเฮอร์ขึ้นมา หรือ หรือยังไงก็ ก็ว่านะฮะ ส่วนแนวรุกผมมองว่าโอเคมากเลยนะ ตอนนี้กับการที่มีโจต้า มีมินามิโนะที่ดูดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ชากิรี่ที่ ที่ดูโอเคขึ้นนะครับ กลายเป็นว่าแนวรุกเราไม่ห่วง <laughs> แนวรับน่าเป็นห่วงแทนนะครับผม